สวัสดีค่ะ พริมนะคะจาก TNP CAR ค่ะ แล้ววันนี้ค่ะพริมจะพาทุกท่านมาพบกับคันนี้เลยนะคะ เป็น Jeep Wrangler Sahara ค่ะ กับสีใหม่ต้องบอกว่าเป็นคันแรกของไทยเลยนะคะ กับคันนี้สี Ocean Blue Metallic ค่ะ แล้วนอกจากคันนี้นะคะ ต้องบอกว่า Jeep เนี่ยมีทั้งหมด สิบ สีด้วยกันนะคะ นอกจาก Ocean Blue Metallic เนี่ย ถ้าเกิดพูดถึงสีเทาเราจะมี สาม เทานะคะ มีสี Granite ค่ะ แล้วก็มีสีเทา String Grey แล้วก็สี Billet นะคะ ส่วนสีขาวนะคะก็จะเป็น Bright White นะคะ แล้วก็เป็น Black สีดำนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าสำหรับลูกค้าที่ชอบสีที่แตกต่างนะคะ พิมพ์อาจจะแนะนำเป็นสีเหลืองค่ะ Hella Yella นะคะ หรือว่าสีแดงนะคะ เป็น Firecracker Red นะคะ แล้วก็สีเขียวค่ะจะเป็นสี โมจิโต้นะคะ เป็นไงคะ สีเยอะไหมเท่านั้นยังไม่พอ พิมพ์แถมสีส้มให้อีกหนึ่งสีนะคะ เป็นสี Punk Metallic ค่ะ ค่ะแล้วถ้าสนใจนะคะ สามารถที่จะกดเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ TNP CAR ได้เลย หรือว่าจะเป็นที่หน้าเพจ Facebook ของเราก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วมาดูภายในกันนะคะสำหรับคันนี้ โอ้ต้องบอกว่าเปลี่ยนไปจาก Jeep รุ่น เจ เค มาก ๆ เลยนะคะสำหรับ เจ แอล มีความทันสมัยหรูหราเพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะนะคะ อันนี้เบาะก็จะมีสัญลักษณ์ของ Jeep นะคะ หน้าจอค่ะ เครื่องเสียงของ Jeep อะต้องบอกว่าเป็น Alpine รอบคันเลยนะคะ มี sub ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่แบบว่าอยากได้อีกแบบหนึ่งคือลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเลือกแบบเองได้หรือที่เรียกว่า Custom Design นั่นเองนะคะ สามารถที่จะเลือกคอนโซลเป็นแบบหนังก็ได้ หรือว่าจอเนี่ยมีให้เลือกทั้งขนาด สี่ นิ้ว หรือว่า เจ็ด นิ้ว รวมถึงเบาะค่ะ ถ้าเกิดว่ามีลูกเล็ก หรือว่ากลัวกลัวเบาะจะเลอะกลัวเบาะจะเปื้อน สามารถที่จะเลือกเป็นเบาะหนังได้เลย หรือที่เราเรียกเองว่า Custom Design ก็คือความพิเศษสำหรับลูกค้า ที เอ็น พี เท่านั้นค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะรถจี๊ปอยู่ตอนนี้สามารถที่จะนัดเข้ามาชมนะคะ แล้วก็มา test drive ได้เลย เรามีรถคันจริงให้ชมนะคะ แล้วนอกเหนือจากนี้ค่ะในเรื่องของความมั่นใจ สามารถมั่นใจกับ TNP CAR ได้เลย เพราะว่าก่อนส่งมอบค่ะ เราจะมีช่างนะคะ ซึ่งเป็น Official จากต่างประเทศ ซึ่งเป็นช่างของจี๊ปเลยทำงานร่วมกับจี๊ปมาเกิน สิบ ปีแล้วนะคะ มาอยู่ที่ TNP CAR มาตรวจเช็คให้ท่านก่อนส่งมอบนะคะ ตรวจเช็คทุกรายละเอียดให้เลยนะคะ รวมถึงหลังการขายค่ะ ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ย ทางเราสามารถที่จะ recall อะไหล่ให้ได้ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นที่เดียวและที่แรกที่ขายจี๊ปเยอะที่สุด แล้วก็เป็น dealer ของจี๊ปด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ สามารถที่จะเข้าไปชมได้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็น พี คาร์ ดอท คอม Facebook หรือว่า ไลน์ แอดตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้ายังไงอย่าลืมรีบทักกันเข้ามาเลยนะคะ แล้วก็มาทดลองขับจี๊ปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ